สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพสนส
สอนอสอเมาส์จีน
เมาส์ จีน วันนี้อิงก็เปิดรายการใหม่เนาะเพราะอิงอยากให้แบบพศก็คือพี่สาวนสก็คือน้องสาวเนาะเราจะมาเมาส์เรื่องแบบจีนจีนนะคะ สัมผัสวัฒนธรรมจีน ความเป็นจีนติ่งจีน ซีรีส์จีนอะไรพวกนี้นะคะด้วยความที่อิงนะคะ ก็มีโอกาสเนาะได้มีแบบสามีเป็นคนจีน มีแฟนเป็นคนจีนนะคะ ตอนนี้ก็มีลูกสาวคนนึงหน้าตาน่ารักมาก อินเสิร์ตปึ้งนะคะ แฟนจีนนะถ้าใครแบบยังไม่เคยดูอ่ะอิงอาจจะแบบ ติดลิงก์ไว้ตรงนี้หรือตรงไหนสักแห่งนะคะ อันนี้นะคะ รายการพสนสอิงก็จะพาน้องสาวนะคะมาด้วยนะคะ น้องสาวเป็นใครมาจากไหนแนะนำตัวสิคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเปียโนนะคะ ตอนนี้ อยู่ชั้นมหาลัยแล้วค่ะ ซึ่งเคยเรียนภาษาจีนมาก่อนตั้งแต่มปลาย แล้วก็ในอนาคตก็จะมี
อืม
plan ว่า
อืม
จะไปเรียนจีนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องสาวเรียนอะไรคะ
ตอนนี้เรียนเป็นนิเทศภาพยนตร์ค่ะ
อืม
ในมหาลัยแห่งหนึ่ง
มหาลัยเอกชนแห่งหนึ่งนะคะในไทย่นะคะ
ใช
แล้วก็น้องสาวทำไมถึงเลือกเรียนภาษาจีนนะคะตอนมปลายอะค่ะ
ตอนนั้น
ไม่ได้ตามพี่ใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ตามพี่ค่ะ <laughs> เพราะว่า
ตามพี่เหรอคะ <chuckles> ตามพี่เหรอ
เพราะว่าเป็นคนที่ไม่เก่งวิทย์คณิตแล้วก็ไม่อยากเรียนอังกฤษมากแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยก็เลยคิดว่าเอ้ยภาษาจีนก็เป็นภาษาที่สามเหมือนกันนะเพราะว่าอังกฤษยังไงเราก็เรียนกันอยู่แล้วใช่ไหม
เออ อืม
ก็เลยคิดว่าเออภาษาจีน เรียนไว้ก็ดีเพราะว่าพี่เราก็มีแฟนเป็นคนจีนด้วยตอนนั้น
อืมใช่
ก็เลยคิดว่าเรียนดีกว่า
แล้วเราชอบไหมคะ
ตอนแรกไม่ชอบแต่พอได้ไปประเทศจีนครั้งแรกตอนอายุ13อะรู้สึกว่าชอบก็เลยเปลี่ยนมุมมองใหม่หมดเลยกลายเป็นว่าตอนนี้ก็เลยตั้งใจเรียนภาษาจีนมากขึ้น
อืม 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 อืมแล้วแบบเรื่องของ ซีรีส์หรือภาพยนตร์หรือละครอะไรเงี้ยมันมีอิทธิพลกับเราไหมทำให้เราชอบภาษาจีนมากขึ้นไหม
คิดว่ามีส่วนนะเพราะว่า
อืม
อะจุดเริ่มต้นของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันว่าแบบ passion การเรียนจีนเราเป็นยังไง
อืม
แต่อย่างเช่นของเราอะเราเป็นคนชอบดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลงจีนแล้วก็ชอบดาราจีนอยู่แล้ว
อืม อืม
ซึ่งเป้าหมายหลักของเราคือเราอยากพูดจีนได้อยากดูหนังจีนรู้เรื่องโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องอ่านซับไทย
อืม อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วการดูซีรีส์จีนก็เป็นเหมือนการฝึกภาษาอีกอย่างหนึ่งด้วย
ม อืม โอเค เรามาเริ่มที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้ก็คืออิงซื้อที่เป็น lasting air cushion นะคะ ซื้อ cushion ของจีนมานะคะ ชื่อแบรนด์มันชื่อ จีนมัน CARSLAN หรืออะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ทุกคน แกะกล่องสุดๆ นี
อุ้ย
่
ตลับสวยมาก
ทุกคนมันจึ้งมากดูความตลับความอะไรค่ะ มันจึ้งมาก
ตลับเขาทำดีนะ
ใช่ทำดีมาก อันนี้เป็นสี 02 นะคะ เพราะว่าไม่กล้าเอา 01 มานะ เพราะว่าพี่สาวจีนเขาใช้กันแบบเขาผิวเขาขาวกันมากอะเนาะ
ใช่เราผิวคนไทย
เราก็ไม่กล้านะคะ แล้วเขาก็ในกล่องนะ เขาก็จะแถมอย่างนี้มาด้วยทุกคน เป็นพัฟอันเล็กๆนะคะ จะแปะสีให้ดูนะทุกคน โอ้โห นี่
<laughs>
ดู จึ้งมากทุกคน
ซื้อเป็น
ประมาณนี้
แป้งเฉย
แป้งเฉย ไม่แป้งนะคะ มันเป็นแป้งนะคะ
เป็นแป้ งฝุ่นนะคะของ Kato Kato ค่ะไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม
ใช่ Kato Kato
ใช
Kato Kato นี่คือถ้าใครแบบเล่น
่
เสี่ยวหงชูนะคะ หรือว่า TikTok จีน หรือว่าเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษมันจะเป็น Red Book ใช่ไหม
อ่าใช่
ใช่ นะ
Red Book หนังสือแดง
แอปนะคะ แอป APP Red Book อะ เขาก็จะโฆษณาตัวเนี้ยกันอยู่ช่วงหนึ่งอะ แบบดังมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบตัวแบบที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น translucent powder นะ แต่ว่าตัวนั้นอิงก็มีนะ แต่ว่าเดี๋ยวอิงจะเอาให้ดูนะคะ เพราะว่าอิงเคยซื้อมาก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้เป็นน้องซื้อตัวอะไรมา คูชั่นมา
มันไม่ใช่ cushion
powder อ๋อเป็น powder น้องซื้อ powder มานะคะ
ใช่ อันนี้ค่ะ
นี่ดูแพคเกจจิ้ง
แพ็กเก จ
ทำมาอย่างดีจึ้งสุดอะไรสุด โอ้ยสวยอ่ะ
สวยมากมันดูเรียบหรูดีนะคะ
ใช่ ดูเรียบหรูดูดีมาก
อันนี้เขาก็จะให้เป็นพัฟนิ่มๆมาแบบนี้
แผ่นอันนี้อะทุกคน
ให้นะคะ
ของพี่ตอนนั้นมันจะแบบขอบๆไม่รู้อันนี้ก็ขอบเหมือนกัน
อ๋อ แต่ว่าข้างในเนี่ยคือเขาเป็นเหมือนตาข่าย
ใช่เล็กๆละเอียดมาก
ตาข่ายแบบเล็กๆละเอียดละเอียด
น้องซื้อเบอร์1มานะคะทุกคน
ใช่
สีสวยโอเคมากๆ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะเปิด พาเลตตานะคะ ของอิงจะเป็น Gogo Tales นะคะ ชื่อมันคือ Gogo Tales นี่
ส่วนของโนนะคะเป็น Color Key ค่ะที่ซื้อมาเห็นตั้งแต่แรกเลยคือมันดูเป็นแบบว่าพอสอจีนมากดูเป็นแบบสาวแซ่บสุดๆของโนนะคะแดง
ใช่ สวยมาก
แดงสะใจมาก
จึ้งมากทุกคน ความสวย
เฮ้ยของพี่อิงน่ารัก
น่ารักมาก ดูสิทุกคน นี่นะคะ น่ารักมากๆ สวยมากทุกคน
ส่วนของโนนะคะ
แล้วก็ไฮไลท์
ข้างในเป็นแบบนี้เลย
จึ้งมาก สีกากเพชรคือแบบ
ซึ่งแบบพอสอมาก
จึ้งสุด
แต่ว่าข้างในนะคะ
ๆ สีของอิงนะคะ นี่ ช่วย insert ให้หน่อยค่ะ นี่นะคะ นี่นะ
ของเราเป็น feel แบบ
อย่างนี้เลย
ใครแต่งตัวสาวโตยินก็ได้เลย
โอ้โห แบบกากเพชรคือสุดจริง คือสุดจริงอ่ะ
ใช กากที่จีนเขาทำดีมาก ก็คือ
กากมากอะไรแบบ
กากเพชรมาก
ไม่ได้กากนะแต่กากเพชร โอเค ทุกคนต่อไปเป็นลิปนะคะ ของอิงซื้อมาเบอร์ 05 เป็นของ My Party Girl นะคะ My Party Girl
ส่วนของเปียโนนะคะเป็น Juicy เบอร์20นะคะ นี่
หาให้ดู จะเห็นสีเหรอไม่รู้ เห็นสีไหม
เห็น แดงฉ่ำมาก
โอ้โห แดงมากทุกคน
แดงเฮ้ยกลิ่นหอมนะ
หอม หอมเลยทุกคน เนี่ย
อืม
นี่ค่ะ ให้ดูนี่ สีประมาณนี้ ก็สีคือประมาณที่ปากอิงเลยนะคะ เป็นแบบ ผลไม้นิดๆนะคะ
อืม
หอมหอมหอม สวยเลย สวยเลย
ส่วน Juicy ของเปียโนนะคะเป็นน่าจะเป็น อ๋อมาเขียนว่า Glaze Lip Gloss เป็น Lip Gloss นะคะอ่ะทุกคนดูแพ็กเกจ แพ็กเกจคือ
สวยจึ้ง
สวยมาก ก็คือสมกับเป็นพี่จีนมากจริง
จริง สวยมาก แม
ๆ ใช่
่ คือแพ็กเกจต้องอะไรขนาดนั้นอะ
อ๋อเขามีเทป
สวยมาก เออ แบบสวยจริงทุกคน สีสวยอะ วันนี้แต่งหน้ามาเหมาะกับแบบความตุ่นๆนะคะ
อืม ใช่เพราะว่าเป็นคนชอบแต่งหน้าโทนอย่างนี้มาก
ใส่ฝอไหม
ชอบแต่งแบบ
เออ ฝอจีน
แนว neutral tone
ฝอจีน <laughs> เออสวยอ่ะ
ประมาณนี้
สีสวยทุกคน ไปตามนะคะ
ประมาณนี้นะคะ
ไปตาม กัน
สีก็ประมาณนี้ ทุกคนน่าจะเห็นอยู่
ใช่ ไปเป็น Kato Kato คอนซีลเลอร์นะคะ 3สีอย่างนี้นะ เห็นไหม 3สี ก็คือเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะทุกคน ใครแบบว่าอยากปกปิดส่วนไหนนะคะ ก็ ใช้แต่ละสีตามที่แบบเรา ต้องการได้เลยนะ นี่เห็นไหมทุกคน เห็นไหม คือแบบมันเกลี่ยง่ายทุกคน ลองใช้ มือเกลี่ยอย่างเงี้ยนะคะ นี่ เนียนมากนะคะ
ซึ่งของเปียโนนะคะก็คือหมดแล้ว แต่ว่าจะมีของอีกอย่างหนึ่งที่ซื้อมาก็คือ มันคือ blush ของเพื่อนนะคะ ซึ่งเท่าที่เห็น มันคือ blush ฝุ่น เราแพ็กเกจจิ้งน่ารักมาก แต่ว่าเราไม่สามารถแกะให้ทุกคนดูได้นะ
ใช่ เพราะอันนี้เราซื้อไปฝากเพื่อนนะคะ
เพื่อนของเปีย
Ruori liana นะคะ แค่ชื่อก็เวอร์แล้ว
แพ็กเกจคือแบบว่าเจ้าหญิง
เจ้าหญิงอะไรใดๆ เหมือนแบบ ออกมาจากแบบนางเงือกแบบ
อืม
อย่างนั้นเลยนะคะ ซึ่งของแพคเกจจิ้งนะคะ ข้างในก็จะเป็นนางเงือกเนาะ สีก็จะแบบว่า
อื
ชมพูตุ่นๆเนาะ
ม
แบบว่าไม่ได้แบบชมพูแบบ
เป็นชมพูตุ่นๆ
พิงๆนะคะเป็นชมพูตุ่นๆนะคะนี่
โทนค่อนข้างไปทางแนว neutral tone นะคะ
ใช่ สวยมากนะทุกคน ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพวกของที่เคยซื้อ คราวที่แล้วนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น Kato เนาะ อันเนี้ยคือเป็นแป้ง translucent ของ Kato นะคะ อิงจะเอาให้ดูนะคะ คืออิงใช้เกือบหมดแล้วแหละ อันเนี้ย ตัวเนี้ยนะคะ อิงใช้จริงมากๆ นี่ทุกคนจะเห็นไหมเศษแป้ง คือมันจะเป็นสีขาวๆอย่างนี้เลยนะคะ มันจะไม่มีสีอ่ะ แต่แค่ว่าทำให้หน้ามันแบบ ดูไบรท์ขึ้น แล้วก็คุมมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เราแบบออกไปข้างนอกเงี้ย
อืม
มันก็จะแบบ สว่างขึ้น ให้มันกระจ่างใสขึ้น มันจะมีเกล็ดมีเม็ดอะไรของตัว translucent powder ที่ทำให้หน้ามันแบบสว่างขึ้นนะคะ ต่อไปเป็น ตัวนี้นะคะ เป็นสเปรย์ เป็น makeup setting spray นะคะ นี่ อิงใช้แบบนานแล้วนะคะ จนมันลอกข้างหน้ามันลอกๆแล้วนะคะ มันเป็นยังไงนะ
ละเอียด
มันละเอียดมาก ใช่ ทุกคนคิดคำไม่ออก คือเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันละเอียดมากทุกคน ถ้าทุกคนเห็นอะ เนี่ยเห็นไหม คือมันละเอียดมากๆนะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ติดทนจริงๆนะคะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะ อันนี้ก็คือหน้าที่อิงแต่งตั้งแต่เช้ายันเย็นเนาะ มันก็ยังติดอยู่ ตัวนี้เป็นตัวปกผ้านะคะ คล้ายๆกันเหมือนกันนะคะ เป็น Makeup Setting Spray เหมือนกันนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ก็คือ Juicy เหมือนตัวของน้องนะคะ
ใช่ค่ะ
Juicy แต่ว่าอันนี้เป็น ตัวเขาเรียกว่า คอนซีลเลอร์ตัวดังของ ที่จีนนะ ณตอนนั้นนะคะ ในเสี่ยวหงซูใน Redbook นะคะ จริงๆอะถ้าใครซื้อมาใช่ไหมคะ มันจะมีแบบใบเขียนบอกอยู่เนาะว่าอันไหนสำหรับอันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แต่ก็อย่างที่บอกอะก็ใช่นะคะ มันจะมีตัวใต้ตา แล้วก็มีตัวกลบสิวนะคะ แล้วก็มีตัวแบบว่าให้หน้ามันไบรท์ขึ้นตรงโหนกตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือทุกคนลองตามไปดูได้นะคะ อิงว่าราคามันอะไม่แพงเนาะ
อืม
ไม่แพงมาก แล้วก็สมเหตุสมผล แล้วก็ใครบอกว่าเครื่องสำอางจีนหรือของที่แบบ made in China แบบบางทีอาจจะอันตรายหรือไม่ดี
อันตราย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเขาก็แบบพัฒนาแล้วเนาะ แล้วก็ ตัว cushion หรือว่าตัวสเปรย์ คอนซีลเลอร์ต่างๆ ก็คือทำได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลองเปิดใจและลองใช้เครื่องสำอางจีนดูนะคะทุกคน เพราะว่ามัน
ใช่ค่ะ
ใช้ค่อนข้างดีมากๆเลยจริงๆนะคะ สำหรับตอนนี้เนาะ
แล้วที่สำคัญเครื่องสำอางแบรนด์จีนนะคะเดี๋ยวนี้บางยี่ห้อคือค่อนข้างปลอดภัยเลยทุกคนต้องหาซื้อแล้วก็ดูดีๆหาร้านที่น่าเชื่อถือนะคะ ประมาณนี้
ใช่เราใช้ปุ๊บอะเราก็จะรู้สึกว่ามันแบบใช้ดีแล้วเราก็จะติดด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่ามันใช้ดีจริงๆ คืออย่างตัวแบบ translucent powder อะ คือยังใช้จนแบบ อิงก็แบบใช้ตลอดแล้วนะคะ อันนี้อิงซื้อเบอร์2เนาะ ก็คือแบบเหมาะสภาพผิวไทยนะคะ อันนี้ก็ใช้นานมากๆด้วย ยังไม่หมดเลยนะคะทุกคน อิงใช้มาประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วอะ
อืม
คือมันใช้แบบดีจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวสเปรย์นะคะ อิงก็ใช้มาตั้งแต่ด้วยกันนะคะ ก็ยังไม่หมดอีกนะทุกคน คือมันใช้ดีมากๆเลยนะคะ คอนซีลเลอร์หรือว่าลิปต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ทุกคนลองไปหามาดูได้นะคะ วันนี้พสนสเมาจีนขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย